อีกแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องรีมไมเกิด์ันแน่ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไชอบเล่นเองคิดว่าหลายคนอาจจะรออยู่นะคือจริงๆก็ซื้อมา2-3สวันแล้วแหละไม่ได้เล่นนะไม่ใช่อะไรนะคือเอาคุ้มมะมงไงอาจจะเห็นในคลิปแล้วนะวิ่งสุดใจขาดดินแล้วก็ไปซิ่งกิ้งมาก็มัวแด่นั่งซ่อมมนันนะนะเออแล้วก็เลยแบบทะเลทลายไม่ได้มาเล่นเกม ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเล่นกันดีกว่านะเกมชื่อว่า My Destiny Girl นะแต่ภาษาจีนเนี่ยเขาพูดว่าโตเย่าเสี่ยวหายจื่อใช้จั่วเสี่ยนเจอหมายถึงว่าฉันเอาหมดอะ่ะมีแต่เด็กเท่านั้นแหละที่จะเลือกคนเดียวเพราะงั้นซูมโม่ในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนทุกคนชาวไทยเนี่ยจะเลือกทุกคนนะเข้าใหม่นะเข้าใหม เริ่มใหม่เลยเดี๋ยวจะหาไม่ได้เริ่มใหม่เสียงอะไรครับอ,อ,อุ๊ยตกใจหมดเลยดีแลอุณหภูมิปกติแล้วตัวไม่ร้อนแล้วเ <c oughs> จ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะเธอไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าบ๊อบโอ้คนซ้ายก็ได้นะคน <c oughs> ขวาก็ดีเดี๋ยวก่อนเราต้องใจเย็นๆจะช่วยเขานะไม่งั้นเดี๋ยวจะอาการหนักขึ้นได้เลยจะมือซ้ายหรือมือขวาอู้หูพอมาเลือกได้ตั้งแต่เริ่มเลยหรอครับ หนึ่งก็คือเออทางซ้ายสองก็จะงขวาผมขอทางซ้ายนะครับๆๆระวังหน่อยนะระวังจ้าลูกหัวด้วยดีมากเสี่ยวเปาเสี่ยวเป่ยังจำฉันได้ปะเนี่ย huh. เดี๋ยวขอขอ,ขอนึกแป๊บหนึ่งนะยังต้องคิดอีกรอ เธอเสียความทรงจำเหรอเนี่ยพี่เขาหัวมึนตึ๊บหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่หรอกพอดีชอบทางซ้ายก็เลยจำเธอไม่ได้นี่ตื่นขึ้นบนเตียงโอ้โหสุโมตื่นขึ้นบนเตียงแล้วแต่สุโม่ในเกมชื่อเสียวเป่าเสียวอะเป่า ชื่อเสียวเป่าก็คือเสียวเป่าเสียวเป่าอะนายไม่关窗帘啊เอาทำไมไม่ได้ลูดมานปิดให้แบบดีๆนะเอชเล周六哎生日วันนี้วันเสาร์นี่นหยุดใช่ไหมต้องกวาดพื้นสักหน่อยนะอืออกไปกวาดพื้นด<ะ>ิเอ๊ะเอ๊ะทีวี开着ทำไม神跑哪去了เพืเ,เ,ปเปิดทีวีไว้นะ เป็นใครทำนะเกมนี้มีแบบคลิกอะไรที่มันไม่ได้แบบอยู่ในนั้นไหมโอเคเดี๋ยวดูนี้กันเก็บหลักฐานหลักฐานก็คือเอ้ยชั้นในของใครเนี่ยแล้วเยอะด้วย<ช>หลายตัวเดี๋ยวก่อนสายเดียวตัง้งี่ตัวเนี่ย<น>ทำไมโยนทิ้งอย่างนี้โอ้โหไม่รู้จักเก็บให้ดีนี่นี่คืออะไรเกมเหรอโอ้โหเรายังไม่มีเลยเพย์ห้า อยากได้โอ้โมีเกมเยอะทั้ง PS5 และ PS4 นี่มันเจ้าแห่งเกมนี่หว่ามี Neo Geo ด้วยนะโอเคคอนติเนียรดิซ้ายมาดิทางนี้นี่ก่อนนี่ก่อนเนี่ยอันนี้ก็คือกระดาษอะไรวะ合同乱交เอ๊ะหนังสือสัญญานี่ก็วางทิ้งไว้ญญที่สวนสน,นะทุก Household หมดแลเอ๊ะแต่ว่าพักมานานขนาดนี้มันนานแค่ไหนเราไม่รู้ น,นี่คืออะไรวะกุญแจนี่คือซื้อรถมาด้วยเหรอเนี่ยยี่ห้ออะไรแล้วนี่คืออะไรกระดาษข้าวในช่วงนี้อีกที่เสี่ยงแล้วต้องไปแข่งอะไรหรือเปล่านะสงสัยลืมไปหรือเปล่าชื่ออะไรดินอะไรไม่รู้ <S 2> <S 2> <S 2> โอเคเราไปทางนี้สิ ดูนี่ก่อนอ้จัก,กรยานเหรจัก,กรยานไฟฟ้า买了这个做代价。钱是越来越少。购置很重。购买แล้วก็ยิ่งไม่ค่อยมีเงินใช้เลยเนี่ยโอ้ลำบากจังทำไมเราจนดุกเกมเลยวะโอ้บะ<า>หมี่กินบะหมี่ทุกวัน会偷打折多买点儿。แต่ถ้ามันลดราคาก็ต้องซื้อมาอีกอน,นี้คือท่าอ๋两人都不做饭。 เยออลงไม่มีใครทํากับข้าวเลยแล้วเราจะมีกระทะไปทําไมนะเราอยู่กับใครวะแล้วนี่คือแตงกวา <c oughs> ไม่เคยเห็น,น,น <ALEX> เธอใช้แตงกวาเลยเธอซื้อแตงกวามาทําอะไรกันแน่นะโอเคเฮ้ยหมดแล้วหรอนี่ได้มาครบสามอันแล้วครับไปกันต่อนี่เราเป็นเชลคม อย่าไปแตะต้องของฉันนะของฉันอะเข้าใจไหมเฮ้ยเธอมีเกมด้วยเหรอเธอเล่น Nintendo Switch เหมือนกันเหรอฉันก็มีเหมือนกันเธอนั่งดีๆอย่าแหกแค้งแหกขาซื้อเกมเยอะขนาดนี้เล่นหมดเหรอฉันไม่เหมือนเธออ่ะที่ซื้อมาแล้วก็ไม่เล่นฉันเล่นทุกเกมโอ้ข้อ1คือเล่นกับฉันสิข้อ2คือฉันไม่อยากเล่นเล่นด้วยสิขอเล่นด้วยเล่นเกมอะไรเล่น Mario Kart ไหม ่นั่นหนีเพัวว่ะงั้นมาเล่นกับฉันดีกว่าอยากให้ผู้หญิงสวยมาเล่นด้วยเหรออยากใหญิงสวยมาเล่นด้วยเหรอเออฝันไปเถอะอุ้ยเธออย่านั่งท่านี้สิมันแหลานเดียวเธอก็สวยจริงๆนั่นแหละ่นีคเออพูดเป็นอยู่นี่หวะไปทำกาแฟมาให้จะยิ่งหล่อเลยนะได้ครับเอากาแฟแบบไหนชอบกินคาปูชิโน่ กาแฟแล้วหนมเอ้ยชนะแล้วโอ้โหมึงอย่ากระโดดลงไปบนโซฟาเดี๋ยวมันพังเอาไปกาแฟใ่นีเออเธอที่มันชงกาแฟเป็นนี่หว่าใช่ได้รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะให้รางวัลพิเศษช่างมัอย่างเนี้ยว่าแต่รางวัลพิเศษคืออะไรความลับอย่าจ้ะนี่ไปกไปกับฉันสิไปสิลลลลนี่ก็คือ ฮองชื่อเอรูอ๋อที่บอกว่าต้องมาเล่นกันนะรับนี่แหละเป็นรางวัลพิเศษนะเราจะทำให้เป็นนี่คือการเบ่นมีอะไรบ้างเอ็ดส์รูดนะมันต้องใช้ความรู้ความสามาาเป็นความตื่นเต้นรับรูขุมคนไม่ใช่บ้านดีใช่ไหม คือแบบวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะถ้ามาเป็นคู่แบบคู่รักแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยเป็นคู่รถเอ้คู่รักใช่ไหมครับไม่คู่รถโอ้โหพูดแล้วได้ส่วนลดได้แน่นอนนี่จ้ะใช่เราเป็นคู่รักคู่รถกันใช่ใช่เลยใเลยนี่ยดูสิจับมือถือแขนจับมือแล้วหมายถึงมิดเหมือนยาสนิทที่คอยนับถือ ว่าแต่อยู่ดีๆเนื้อเรื่องมันก็โผล่มาอย่างนี้คืออะไรวะโอเคเข้ามาในบ้านโอ้โ,อโหนี่มันของวน่ากลัวขนาดนี้เลยเหอเรอเนี่ยมันสานมันผาชนปะวะเนี่ยต้องบุกเดียวเหรอนนโอ้โหทำซะสวยเลยทำซะสมจริงนายท่านนายท่าน มาสิค่ะเข้ามาสิคะไม่ใช่มั้งเข้ามาเร็วๆเตียงรออยู่นี่มันเกมเจ้าสาวอีกเกมหนึงหรือเปล่านะยังไม่ได้ซื้อเลยอยากเล่นอยู่เหมือนกันแต่กลัวผีเกมเจ้าสาวกระดาษหรือเปล่าื้อ ไม่เห็นนะ่ากลัวเลยก็สวยดีอยู่นะเอาว่าไงละ่ะเธอโอ้ช่วนี่มันน่ากลัวจังยท่านช่วยแก้ปริศนาให้หน่อยได้ไหมถอนคำสาบแล้วเดี๋ยวจะ<อ>ให้รางวัลฮะแก้ปริศนาเหรอ ต้องถอนยันตรงหน้าอกนั้นเหรอได้เลยก่นี่เหรอเกมเกมอะไรเนี่ยเ้าหนึ่งสไปเด็กเขาสองอันคาเวอร์สเปลเขาสามลาดเนี่เฮ้ยฉันดึงไพ่ออกเฮ้ยดึงดึงยันออกฉันจะช่วยแก้ให้ด้วยการดึงยันออกแต่ว่ายันมันอยู่ตรงนมดึงแบบระมัดระวังฉันไม่เสียมลรยาทนะโดนหลอกแล้วมึงตาย

คือแบบเป็นหมอด้วยแหละเป็นยังไงบ้างโอ้โหสบายดีเลยครับเารู้สึกแข็งแรงขึ้นมาเลยนั่นก็เพราะว่ามันเปมนงงานลีงข้าวามท้าทาย เดี๋ยวก่อนคุณลูกค้าคือแบบว่าเอาคนละคนนี่ว่โอ้อย่าไปโมโหเลยนะเนี่ยคือสอนใหม่แล้วว่าวันหลังเนี่ยต้องเล่นให้ระมัดระวังหน่อยไม่ใช่แบบว่าเล่นสนุนแล้วเพราะว่าทำให้คุณเนี่ยถึงขั้นเป็นลมเลยก็มันเกินไปคือไอ้ผู้ชายที่มันปอดแหกเธอที่มันไม่มีมารยาทคือลูกค้านะ ทำไมไม่ขอโทษทไม่งั้นพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาแล้วจะไล่ออกไม่เป็นไรหรอกฉันก็พร้อมจะรับทุกคนน่ะข้อหนึ่งก็คือเธอเก่งนะข้อสองแอมทิิตนี่คือน่าจะเป็นชัน้นปอดแหบไปเองแหละข้อสามคือช่วยเออพูดกับบอสให้เฮ้ยเขาเก่งชมเขาเก่งเงเนี่ยเขาแบบโป้นะ แสดงได้ดีอ่ะต้องให้โบนัสเลยด้วยซ้ำอ่ะทำไมถึงจะต้องไปลงโทษอ่ะเป็นไงล่ะขอบคุณนะครับที่พูดได้ดีอ่ะลูกค้าเขาอุตส่าห์ช่วยเธอแล้วเธอก็ทำงานต่อไปนะขอบคุณซะสินี่เลยยิ้มมากสิจ๊ะขอบคุณย่ะอุ้ยเกมดีมีคุณภาพอุ้ยคนนี้ก็น่ารักอ่ะคุณนั้นคุณหมอก็โอเคอ่ะ คนเธอก็พอได้นะโอ้โหขอบใจนะที่ช่วย่รกนแหะมก็คือมาเล่นแล้วก็ยังแบบว่าโชว์ปอดแหกก็อย่างเงี้แหละําด้วยคือต้องไข่ชูนี่ป่็ไม่ไล่ผสมใช่มั้นมะไม่ต้องห่วงหรอกัเางเขาแล้วเรเขาหาผีได้ีอย่างฉันไม่ได้หรอกข้บเจขอบคุณแล้วก็เราไปกินข้าวกันดีกว่ามัมยโธเอได้เลยได้ไม่ไม่ไม่ฉันจะพาไปกินเองเดก็ไปกินพร้อมกันเลยยิ่งดี อได้เลยเดี๋ยวก่อนงั้นมึงไปกินคนเดียวโอ้เจ้าเพื่อนเพื่อนเธอนี่มันใจดีเองเลยที่ไม่รบกวนเราโอเคเราสองคนไปกินกันดีกว่อนฉันเปลี่ยนเสื้อแบบเดียวได้เลยทุกคนคุณหมอก็ดีว่่าาหไมออก้าวยังไม่ออกมาอีกเหรอฮะเอ๊ะ豪车ทำไมรถหรูมาจอดแค่นี้นะรถหรูคืออะไรฮะมาแล้วจ้ารออะไรอยู่อ่ะดูอะไร ฮะเธอสวยขนาดนี้เลยเหรอว้าสวยจริงจริงโอ้พูดก่อนกุยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไ่หมายความว่าอย่างนั้นขึ้นรถสิช่แล้วใี่รถเธอด้วยเหรอแน่นอนรถของหัวหน้าฉันขโมยกุญแจมาไปกันเถอะรู้สเย่เธอจะมาขโมยรถฉันนี้ไม่ได้นะไปเถอะรีบเอาไปใช้ก่อนที่เขาจะมาเอาได้ไไ แหมเป็นพนักงานเฮ้ยเอารถขึ้นมานะนนเดี๋ยวก่อนแหมจะมาไล่ฉันออกอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้านนะเฮ้บยบายบ,ายบายนะลูกเสี่ยวเย่ทำไมทำตัว,งวเงีเ้ย่เเว่เฮ้ยโอ้โหรอก,ก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้เฮ้ยบันเทิงแม่มีหน้าใครๆก็อยากจะดูเกม อกินไม้ไม่ใช่วายรับแรงเทวดาบ่อยฉันก็รอสักคนนะที่จะมาเป็นผู้ที่ถูกเลือกแต่ไม่อยากจะรอนานอความรักอมันก็เป็นการล่าแล้วก็ถูกล่าแต่ฉันชอบเป็นผู้ล่ามากกว่าถ้าเจอผู้ชายที่ชอบแล้วก็ฉันก็จะบุกเลยล่ะ ได้เลยครับเฮ้ยจริงเหรอครับแล้วดอกไม้ปอม่ะเธอทำไมไม่ลงทุนหน่อยวะดอกไม้พลาสติกโอ้โหแล้วดันโชว์แบบนี้ด้วยนะโชว์สายเดียวเออหนาวจังเลย่ะเอฮ้ยหนาวขนาดเนี้ยเป็นอะไรอ่ะอย่าไม่ยุ่งกับฉันนะ ก็อยากเล่่่นกวมยอะจะคุยด้วยนิดหน่อยอ่ะแต่งตัวเงี้ยมันกลับบ้านคนเดียวไม่ดีนะเฮ้ยมึงรีบเข้าไปช่วยเดีย rush over เข้าไปเลยมี rush over พุ่งเข้าไปเลยจู่จมกับอีกอันหนึ่งแบบรอบทำร้ายจู่จมเลยเฮ้ยวุ่นอยู่ในเฟืองนปมาจุ้งแฟนฉันอ่ะเป็นยูโดสายดำนะเว้ยเฮ้ยยูโดสายดำขั้นที่48เลยเหรอวะ ฟังไว้นะวยหัว้นบนี่ีทให้มึงไปไกลๆไปไกลๆส้นตีนถ้ากูไม่ไปอะเฮ้ยไม่เ şey ป็นไรเจี๋ยวเปล่าเจี๋ยวไปนี่ต่อยไปอย่างงี้เกิดว่าหัวใจวายตายทำไงเขาเป็นโรคหัวใจนะโอ้ยไอ้กระจกไอ้กระจกโอ้เสียวเปล่าเนี่ยเสียวเลยโดนต่อยปากเสียวเลยโอ้โหอืแสบปากเลยอะ แล้วเธอเป็นใครวะทำไมเธออยู่ห้องเดียวกับฉันโอ้โโอ้หยอย่าซูมขาเยอะมัวคิดถึงคุณหมอมากกว่าให้คุณหมอคนนั้นมาดูแลเราเจ็บปากโอ้ยเจ็บป้าเนี่ยเจ็บเต็มเจ็บพี่เลือดออกแม่บ้านแก่มาเนี่ยใช่ฉันแกล้งเธออยู่ฉันจะเรียกคุณฉันจะเรียกคุณฉันจะเรียกับพี่น้องคราวหน้าต้องดูแลฉันดีๆด้วย กอะขึ้นน่ะ้อยอย่าอย่าอย่าบ้าเบาเบไม่งั้นก็ลาดเกลือมาเลยเธอกุยสือหาเจาธอหาแฟนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยถ้าทำตัวแบบนี้ไม่ต้องมายุ่งฉันจะมีแฟนไม่มีแฟนเรื่องของมึงฉันเป็นดากาไม่มหกเลาก็จริงนาเป็นดรมีแฟนเดี๋ยวก็ดว่าไม่ใ่อกว่จะไม่แงานกันใช่ไหถ้าเป็นดารามีแฟนเดี๋ยวก็โดน่ไม่ใช่อก่าไากัน พวกเราก็จะเป็นเอคนโดดเดี่ยวคนโสดถ้าสามสิบแล้วยังไม่มีแฟนเราก็จะต้องแต่งงานกันไม่ใช่เหรอเราเคยคุยกันไว้นี่เราเคยคุยอย่างนั้นเหรอตั้งสามสิเลยนะอายุสามสิบ้ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ถ้าอย่ายิ้มแบบว่าเอาเหมือนเอาปากพองลมเนี่ยมันน่ารักคือแบบวันนี้ขอบใจนะที่ไปโดนต่อยให้ เป็นไรหรอกโดน่อยหน่อยได้สบายถ้าเฉยหรือหนาอยู่แล้วหน้าก็ด่างด้วยโอแค่นนี่เลยเธอนี่มันชเรางสวยจริงๆเลยแค่นี้ก็แพ้เขาเบาหน่อยเบาหน่อยเบามือหน่อยโอ้โหมีเกมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเมื่อวานเจ็บจังเลยตึกตึกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเชิญเข้ามาได้เสียวเป่าจ๊ะ ทำข้าวเช้าให้เราจ้ะนี่บริการดีถึงเตียงวางนี่มันอะไรออช่างเธอเนี่มันสั่งเอ่ออาหารเดลิเวอรี่มาเนี่ยเอาน่ะกินบัเนี่ยยอกิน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 ให้อะไรก็กินหมดได้เดี๋ยวฉันจะป้อนเธอเองดีไหมล่ะโอ้โหอยากป้อนเหรอได้เลยครับทุกคนอ้าปาก อ๋อฮะป้อนมาสิจ้าป้อนดีๆนะนี่คืออะไรวะโจ๊กอะทุกคนที่โจ๊กเฮ้ยโอ้โหเลอะด้วยเช็ดให้ด้วยดีไม่เอาไปกินในปากเอีกคำอีกคำเฮ้ยใช่ได้ใช่ได้ผมจะกินแล้วทุกคำเลยปากมันมีรูเหรอคำเนี้ยใจค่ะกินให้ไม่คำเฮ้ย อชออร่อยอร่อยเลยเพราะว่าเธอเป็นคนาาปอ้อนให้อเ,อเอาอีกไหมล่ะเอาดิอ่ะอ่ะเฮ้ยตดิดิงอะไรอ่ะดูเดะมีสาวที่ไหนส่งเมสเซจมาหาเราอู้โคตรเยอะ<า>อะไรครับเนี่ยมาแชทอันที่หนึ่งตึกสิบห้า เป็นเซอร์วิสนะโอ้โหโคตรยาวดูดิถอยถอยไปดูได้ได้กันอ๋อไม่เยอะมากนะโอเคอันนี้ก็คือเอ่อผู้จัดการครับไอ้ท่อน้ำมันตันมาซ่อมหน่อยผู้จัดการช่วยทำความสะอาดไอ้ป้ายโฆษณาในลิฟต์หน่อยได้ไหมเกิดอะไรกับบันไดเนี่ยมันซ่อมบันไดเหรอทำไมเสียงดังเหลือเกินเนี่ยแล้วก็เอ่อผู้จัดการอยู่ไหนทำไม เงินที่เราจ่ายไปมันไม่พอเหรอฉันไม่ได้จะบ,บ่นนะแต่คือฉันก็บน่นโอเคเออขอโทษน,นะพอดีพักอ่วเราเป็นผู้จัดการเหรออ๋อสงสัยเราเป็นผู้จัดการไอ,อ้นี่นะหอพักโอเคนะเดี๋ยวขอพอดีเมื่อวานพักไปครึ่งวันอนะ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการที่บน่นบนมาให้นะโอเคอันนี้ลู่เสี่ยวเย่นะลู่เสียวเย่ยนะ ถึงบ้านยังจ้าทําไมไม่ตอบล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับเธอนะไปทํางานพิเศษไงอย่าลืมนะอุ้ยข้อหนึ่งก็คือฉันไม่น่าจะไปได้ข้อสองคือฉันได้รับบาดเจ็บอะฉันได้รับบาดเจ็บแล้วกันถ้าอันนี้เดี๋ยวเหมือนแบบไม่อยากไปฉันได้รับบาดเจ็บอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะเธอเป็นห่วงพอดีเมื่อวานเจอไอ้ชั่วตัวหนึ่งแล้วก็เลยช่วยเพื่อนร่วมห้องฉันอะ ฉันแมนฉันแมนโอ้โหเธอนี่เป็นบุรุษที่ดีของสาวสวยนะโอเคตั้งใจพักนะแล้วเดี๋ยวไปเจอเธอเป็นของขวัญในวันพรุ่งนี้ได้เลยจ้ะแล้วนี่ก็เพื่อนรวมห้องเราจะระส่งทำไมเนี่ยอะเดี๋ยวหนึ่งเนะี่ยมีอะไรเสียวเป่าฉันหาเสื้อไม่เจอเสียวเป่าแล้วเรซูเม่ฉัน,น,มมนอยู่ไหนเนี่ยเสียวเปาไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ฉันด้วย แล้วเนี่ยคือฉันเจอมแมลงสาบตัวหนึ่งเสียวเปาข้อหนึ่งคือหลับยังข้อสองคือทำอะไรอยู่เออทำอะไรอยู่จ้ะฉันเพิ่งตื่นเล่นเกมอย่ามายุ่งได้เกมเมอร์พลังเกมเมอร์อันนี้คือแม่ส่งมานะเสียวเปาเสียวปลาลูกมีเงินพอไม่ใช้โอ้ยอยากได้คำนี้จังเลยอะ่ะเออผมมีเงินพอครับไม่ต้องมาห่วงไม่จริงไม่มีเงินอันนี้ป,ปา้า โอ้โ oh, หเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพิมพเร็วมากเลยยังดูแลคอนโดอยู่หรือเปล่าเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าให้ออกจากบ้านเนี่ยบอกว่าจะไปที่เมืองใหญ่แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่เป็นหลายปีแล้วก็ยังทําอะไรไม่ได้เลยไม่มีประโยชน์ทํางานเป็นอย่างเงี้ยมันถ้าไม่ทํางานประจําจะไม่ได้พวกสวัสดีการจากรัฐนะลูกแล้วเมื่อไหร่จะโตสักทีแล้วเนี่ยโอ้โหพ่อขี้บน่นว่ะข้อหนึ่ง ป้าทำไมพิมพ์เร็วจังโอ้โหคิดเหมือนกันข้อสองคือเดี๋ยวหางานดีๆนะป้าข้อหนึ่งป้าพิมพ์เร็วจังครับอย่ามาล้อเล่นโอ้โหอันนี้ป้าสามอันนี้ป้าสองอันนี้ป้าบอกว่าเออพี่ก็อย่าไปดุหลานให้มากนะเสียวเป่าแต่ว่าหลานก็ต้องตั้งใจที่ฟังที่ป้าบอกด้วยนะเข้าใจไหมใช่แล้วล่ะกลับมาหางานให้มันดีกว่านี้นะจะได้ ไม่ต้องแบบว่าเป็นอย่างนี้จะได้เอาไปอวดคนอื่นก็ได้ครับเดี๋ยวไปทํางานแล้วครับไว้คุยทีหลังนะครับรักทุกคน,นครับโอ้โหพิมป้าพิมพ์เร็วมากเลยเสียวเป่าภายในครึ่งปีนะไปหางานดีๆทําหรือไม่ก็ไปหาเมีย <c oughs> ป้า <c oughs> จู่โจมอย่งไม่งั้นก็กลับมาบ้านครับผมเอาหมดแล้วอรอเดี๋ยวก่อนขอด้วนนี้หน่อย อันนี้คือเออ u r i u y i t ริทเป็นลุงหวังนะลุงหวังเป็นเออยามอยู่ข้างล่างวันนี้มีเออเจ้าของห้องมาครับแต่ผมบอกไปว่าคุณไม่สบายเออแล้วก็เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่าคุณมาแล้วไปคุยกันแลห้หัวเออเจ้าของไหนเจ้าของของเราไงเจ้าของที่เป็นเจ้าของตึกเนี้ยหรอ คือเขาก็เป็นเจ้าของตึกแถวนี้ทั้งหมดอะโอ้โหคนรวยนี่วะมีอีกมีอีกนี่นี่อันนี้เฟิงหวยเห่านะอันนี้จับใจเพื่อนเรานะเฟิงหวยเห่าหางานไม่ได้เหรอเพื่อนไม่ฉันทำงานเออรับจ็อบเป็นผู้ดูแลตึกอยู่ช่วงนี้มันหางานยากนะเพื่อนเห็นบอกว่ามาร์กตอนนี้เป็นผู้จัดการแบบว่าระดับซีเนียแล้วนะทำไมไม่ไปให้เขาช่วยหน่อยวะ ช่างเออฉันไม่สนิทกับเขาได้ซ้ำโอเคยังไงนายก็ดูดูไปนะเดี๋ยวก็มีโอกาสเออเพื่อนดีนี่มาร์คนี่ว่ามาร์ครู้จักจวงซื่อยิงหรือเปล่าอะ่ะชื่อคุ้นๆอย่างอีกเกมหนึ่งเลยนะอันนี้เออคลีนนิ่งเลดี้นะอันนี้แม่บ้านทำความสะอาดนะมิสจางเสียวเปล่าเห็นแบบว่าเออ เพื่อนเธอเนี่ยเมื่อไหร่จะมาแนะนําไม่ใชนรู้จักเออแม่บ้านครับผมยังมีแบบหางานอยู่เพราะงั้นไม่มีอะไรจะคุยด้วยหรอกจะมาหาแบบแฟนให้ผมทําไมทําไมดื้อดึงจังเลยว่าหาเมียให้ก็ไม่เอาโอเคจบไปครับโอเคอ่านหมดแล้วทุกคนไปกันเถอะเออไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้สถานการณ์ตัวละครนั่นก็คือเสื้อของเราแล้วห้องเราโล่งมากเลยนี่คืออะไรว่ะโอ้ปฏิทินเหระ หนึ่งสองสามวันโอเคตุ้มดุ้ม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 เอ๊ะทำไรอ่ะโอ้โหแล้วห้องมันโล่งจัดเอ้าเธออีกแล้วเหรอรู้จักที่นี่ได้ไงเอ้าทำไมจะไม่รู้จักอ่ะมาทำอะไรยะไม่ได้มาหาเธอแล้วกันเหี้ยวเบาโอ้โหมาถึงที่เลยวะเนี่ย หมอก็น่ารักมากเลยแล้วทำไมคุณหมอได้พลังแค่นิดเดียวอ่ะโอ้โหโเซ็งแล้วคืออันนี้คือเราก็จะไปแชปเตอร์ถัดไปได้เลยใช่ไหมโอเคเนาะแต่ว่าไว้ามาเจอกันในคลิปหน้านะเราคลิปละตอนนะวิบันเทิงวะ่ะแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก,ก่อน